เพราะว่าจะกันพวกมาลงแมลงตุ๊กกงตุ๊กแกอะไรอย่างนี้ได้นะ
อ่าฮะ
หรือว่านกมาทำรังนะคะ
เดี๋ยวเราเก็บดู
ก็ติดฝ้าให้แบบดีเลย แล้วก็มีการใส่ตัว ระบายอากาศ2ตัว ตรงนี้กับตรง
อืม สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับกลับมาถึงจำปาดงแล้ว เป็นไงเมย์กลับมา
ก็เงียบสงบดี
อืม อยู่ที่บ้านอำนาจเจริญก็อยากจะอยู่นานๆพอกลับมาที่นี่ก็ อยากจะอยู่นานๆนะ FC
ก็อยากจะอยู่นานๆเหมือนกัน เพราะว่ามันคนละแบบ
คนละแบบฮะคือที่จำปาดงเนี่ย จะเงียบนะ FC เงียบสงบดีแล้วก็เสียงรถเสียงอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมีจะน้อย แต่ถ้าหากว่าไปที่อำนาจเจริญเนี่ยเนื่องจากว่า ทำเลเนาะ FC เป็นพื้นที่ที่แบบว่าค้าขาย เสียงรถต่างๆเนี่ยก็จะดัง พอสมควรพอกลับมาปุ๊บ
นี่พี่เหน่ง
ก็ FC โอ้โหสนามหญ้าด้านหน้า ตัดเรียบเลยนะ FC เนี่ย ตอนแรกๆที่อยู่นะ FC ก็จะถามว่าพี่เนงเมื่อเราจะตัดสนามหญ้า ตัดหญ้าออกอันนี้คือเรียบแป้เลยนะฮะ เรียบร้อยเลยนะฮะ สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ วิวก็ดีนะฮะฝนตกที่นี่ทุกวันเลยเนี่ยเขาฝนก็จะตกมาอีกแล้ว FC เดี๋ยวไปหาน้องเมย์ก่อนน้องเมย์ถามอะไร
นี่พี่เหน่ง ต้นไม้ที่เราปลูกเนาะ เราอยู่ที่นี่มาเกือบ2ปีใช่ปะ
อืม โอ
ก็เริ่มโตแล้วนะคะ
้
เห็นไหม ต้นสนน่ะ จากต้นเล็กๆแค่เนี้ย ลำเล็กๆเนาะ ดูลำไม้เขานะคะ
อ่า
แล้วความสูงดู คือเดี๋ยวเมย์จะแต่งข้างล่างหน่อย ไม่ให้เขารกนิดนึง
ให้โปร่งใช่ไหม
ทีเนี้ยมันก็จะเหมือนสไตล์ต้นสนตามคาเฟ่เลยนะ
อืม
ตรงเนี้ยจะโตเร็วกว่าข้างหน้า เพราะว่าตรงนี้จะ ชุ่มชื่นกว่า แต่ข้างหน้าเขาจะแรงกว่า
ท่วมหัวเมย์แล้วอ่ะ
ใช่
ตอนแรกยังต้นเท่า
ต้นเท่านี้ ถ้าใครจำได้นะ
เท่านั้นใช่
ที่
จำได้จำได้
พี่ทุยเขามาขุดหลุมให้อ่ะ
อือฮึ
ตอนนี้ต้นไม้โตแล้วนะคะ ต้นสนโตแล้วอ่ะ
เออ
แล้วคือมันสวยอ่ะ
สวยสวย
ตรงเนี้ยเมย์ใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก ตอนนั้นนะสมัยลูกหมามันหลงมา
อืม
เมย์ก็เอากรงอ่ะ มากั้นตรงนี้นะ แล้วก็ให้ลูกหมานะอยู่ข้างใน
อ่า ลูกหมาอยู่ไหนชีต้า
ไม่ลูกหมาที่แบบมันหลงมาไง
อ่า
มันก็จะชอบแอบตามต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จับไปคืนเจ้าของที่นะ
ใช่
เพราะเราไม่เลี้ยงเพิ่ม
โอ้ ยคิดถึงคิดถึงจำปาดงนะ FC เนี่ยข้างหลัง พี่ดีแกอยู่แกก็เคลียร์ให้นะ FC
ชีต้ามานี่แล้วมาโชว์ตัวหน่อย
หญ้าหญ้ารกๆก็จะไม่มีนะฮะอันนี้ก็
ชีต้ามา
พอดีว่าฝนตกก็ขึ้นมาใหม่
นี่ ชีต้ารู้ไหม
เออชีต้า
บ้านที่อำนาจน่ะใกล้จะเสร็จแล้ว เดือน2เดือนจะได้ไปเป็นสาวอำนาจแล้ว ชีต้า จะได้ไปเป็นหนุ่มสาวอำนาจเจริญ ไปอ
ดีใจไหมดีใจไหม
ยู่กับยายหน่อย อยู่ได้สองหลังยายหน่อยแล้วก็บ้านเรา
เดี๋ยว ให้นอนทั้งวันเลย เฝ้า ก็
ก็เดี๋ยวจะได้ย้ายน้องหมาไป หลังจากที่ทำบ้านเสร็จก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งยังไม่เสร็จเลย
ยังเริ่มต้นอยู่นะ FC ก็กลับไปจริงๆก็น่าจะอีกประมาณ สิงหา กันยา น่าจะนิ่งละกันยานี่ต้องชัวร์ละ
ใช่
ป่ะอีกอย่างหนึ่งที่เรา ติดตามตลอดก็คือห้องน้ำใน FC
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำพี่ทุยกันนะคะ
ห้องน้ำนะฮะ FC
บ้านเช่า
คือ แต่ข้อดีของพี่ทุยที่ทำงานให้เราเนี่ยคือ ทิ้งงานได้ ทิ้งงานไม่ใช่ว่าพี่ทุยทิ้งงานนะฮะ คือบอกให้พี่ทุยทำเสร็จแล้วเนี่ย แก ดูแลให้ ทำให้ดูแลให้แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยเนี่ย FC อันนี้คือยังไม่ทาสีนะครับ
เพราะว่าวันนี้จะทาสีนะคะ
ยังไม่ทาสี เพราะว่าวันนี้จะทาสีใช่ ก็ยังออกมาดูดีเลย FC ดูสิ มันดูสวยๆนะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยแหละกับพรุ่งนี้จะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดให้เซตเป็นบ้านเช่าเลย
พี่ดีก็เอากระถางมาวาง ปลูกต้นไม้นะ
มีให้พี่ทุยทำระแนงตรงนี้ด้วย ตอนนั้น บอกฝากบอกผ่านพี่ดี เมย์ก็ไม่ได้บอกอะไรเท่าไหร่ว่าให้ทำยังไงเนาะ เมย์บอกว่าให้ทำตามขอบปูน
อือฮึ
ไม่ได้บอกสไตล์อะไรเลย คือให้ใช้เหล็กที่เหลือกับระแนงที่เหลือ พี่ทุยก็
ประยุกต์เอา
เอาระแนงที่ทำตรงครัวนะคะ ที่เหลือมาทำให้ ความสูงนี่พี่ทุยออกแบบเอง แล้วก็อันนี้คือ เป็นประตูเหล็ก จริงๆมันเคยเป็นประตูมาก่อน
กั้นน้องหมาตอนนั้น
กั้นน้องหมาเนาะที่บ้านหลังเมื่อกี้นะคะ มันเหลือพี่ทุยก็เลยเอามาทำเป็น
ทำนี่เข้าเป็นลายเลยนี่
ระแนง ส่วน อันนี้นะคะ พื้นเนี่ยก็สีส้มเหมือนกัน วันนี้พี่เหน่งจะติดไฟในห้องน้ำเนาะ
ฮะ
เข้ามาก็จะเป็น ชักโครกนะคะ จะบอกว่าคนละลาย ตอนที่พี่บอกหนูว่าหนูเลือกลายเหมือนห้องที่เราอยู่อะ จริงๆเป็นคนละลายกันนะ นี่ ก็จะเป็นลายดอกกุหลาบ
รายละเอียดของห้องน้ำตัวนี้เนี่ยเยอะกว่านั้นนะเมย์อย่างแรกที่ต้องพูดก็คือ step ข้างล่างเนี่ยจะต่ำกว่าข้างบน
ใช
ตอน่แรกเราก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะต่ำไปไหมไม่ต่ำไม่ต่ำ แล้วก็ตรงประตูเนี่ย FC ดูนะฮะเวลาที่พี่ทุยเขาทำเนี่ยเขาจะเก็บงานได้ดีนะฮะเขาก็จะมีร่องอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องบอกเลยนะ FC เขาจะรู้
เดี๋ยววันนี้จะทาสีตรงนี้นะคะ
เนี่ยจะมีร่อง แล้วก็อันนี้จะแนบไปได้ด้วยกัน
อ่ะเข้ามาข้างใน
พอเข้ามาข้างในปุ๊บ
ข้างในเราจะติดฝ้าให้ห้องน้ำด้วย เพราะว่านี่นะคะฝ้าห้องน้ำ เพราะว่าจะกันพวกแมลงตุ๊กกงตุ๊กแกอะไรอย่างนี้ได้นะ
อ่าฮะ
หรือว่านกมาทำรังนะคะ
เดี๋ยวเราเก็บ
ก็ติดฝ้าให้แบบดีเลย แล้วก็มีการใส่ตัว ระบายอากาศ2ตัว ตรงนี้กับตรงนู้นนะ
อืม
ตรงที่พี่เหน่งยืนอยู่
โอ้โหเมนี่เป็นห้องนอนได้เลยนะเนี่ยพี่ว่า
แล้วก็ผนังก็คือ ติดกระเบื้องเต็มผนัง
อ่า
เลยนะคะ แม้กระทั่งที่กั้นระหว่าง ตรงนี้นะ ที่กั้นระหว่างโซนอาบน้ำกับโซนชักโครกก็พี่ทุยก็ ปูให้นะคะ
อืม
นี่ตรงนี้เราก็จะทำลายนิดนึง แล้วก็ตรง
เออเมลายตรงนี้เนี่ยเราเลือกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะแต่พอมาเหมือนลายของงูเลยนะ <laughs> ดู FC เหมือนไหม เราตอนที่เราเลือกเนี่ยเราก็ เลือกแบบว่าเออเป็นลายแบบว่าน่าจะสีเข้ากับ กระเบื้องนะครับผมแต่
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
อืม
เผื่อหน้าหนาวมาเนาะ เดี๋ยวจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเป็นห้องน้ำที่ ดีเลย
ดีแล้วก็หรูกว่าห้องนอนเรานะเนี่ย
อันนี้ก็ระบายอากาศได้อีก ไม่ให้ร้อนนะ เพราะพี่เหน่งเขาบอกว่านึกถึงคนที่เขาเข้าห้องน้ำตอนบ่ายๆนะ แล้วเขาอยากนั่งนานก็ไม่อยากให้เขาร้อน
เอาเป็นว่าอุณหภูมิในห้องน้ำตอนนี้นะครับ FC เย็นกว่าข้างนอก เย็นกว่าข้างนอกนะฮะเอาชีต้า
แล้วก็ <laughs> ชีต้ามาทดสอบ
ชีต้า จะมาทดสอบแล้ว
แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดนึงของพี่เหน่งคือพี่เหน่งใช้คิ้วสีทองในการตกแต่งประตูตรงนี้นะคะ
นี่ อือฮึ
ห้องน้ำค่อนข้างเอาจริงก็เหมือนรีสอร์ทอยู่ แล้วก็ทำดีอยู่ค่ะ
อืม จากประสบการณ์ในการทำห้องน้ำใน FC ก็ได้ ความรู้หลายอย่างเดี๋ยวเผื่อว่าไปทำบ้านให้คุณแม่ก็จะใช้ความรู้ตรงนี้แหละเอาไปประยุกต์
ตรงนี้ก็จะติดที่ล้างมือนะคะ ก็คือจะมีเดินน้ำมา เป็นก๊อกอันนึงให้สำหรับพี่ดีทำความสะอาดให้
อ่า
แล้วก็เป็นที่ล้างมืออีกก๊อกนึง
คือมันเป็นจุดที่ พี่มองแล้วว่าชีวิตคนเราเนี่ยห้องน้ำนี่มันสำคัญไม่ ไม่น้อยไปกว่าห้องนอนนะ คือพอผมเห็นอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า มันมีความสุขมันอุ่นใจที่แบบว่าเราจะอาบน้ำจะเข้าห้องน้ำเนี่ยมัน ห้องน้ำมันทำให้เรารู้สึกสบายอ่ะอืม
ห้องน้ำบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นสไตล์บ้านสวน ห้องน้ำก็เลยจะอยู่ไม่ได้อยู่ เขาเรียกว่าในตัวห้องนอนเนาะ
ข้างใน
เพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ย บางท่านมารถตู้อาจจะมา 5-6 คน ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าห้องน้ำอยู่ในห้องมันจะไม่ได้ใช้กันได้เยอะนะคะ เพราะว่าห้องนอนนะมันมีแค่2ห้อง
อ่า
ก็ ห้องน้ำจะอยู่โซนนี้ เก็บงานวันเดียวค่ะก็เสร็จแล้วเพราะมันเหลือแค่ทาสี
ฮะ แต่ว่า
ว่า
มีความคิดหนึ่งขึ้นมาในหัวตอนที่ผมเดินเข้ามา คือว่าผมเห็นความชื้นที่อยู่ข้างล่าง FC เห็นไหมครับ ข้างล่าง แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็คือมีฝนตก
อือฮึ
ผมคิดว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ทาสี
อาจจะรอแดดหน่อยใช่ปะ
มัน อาจจะต้องรอแดดหน่อย เพราะว่าถ้าหากว่าเราทาไปแล้วเนี่ย สีมันจะบวม มันจะมีเป็นเหมือนเม็ดฟองน้ำที่บ้านผมเหมือนกันเนี่ย คือถ้าหากว่าฝนตก แล้วก็มันมีชื้นมันอะไรบ้างเนี่ย ผมไม่ให้ทา จะให้รอก่อน
ก็จะเหลือแต่แค่ภายนอกนะคะส่วนภายในอ่ะคือติดกระเบื้องหมดเลยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เหลือแค่ภายนอก โอเค
แล้วก็พี่ คนที่มาเช่านะคะที่เป็นแบบรายวันเนาะ พี่ดีก็จะมาทำความสะอาดให้นะคะทุกวันซึ่งสามารถบอกพี่ดีได้อยู่ว่า วันนี้ไม่อยากให้เข้ามาทำความสะอาดก็บอกได้เลยว่าวันไหนจะอยากให้เข้ามาหรือวันไหนไม่ได้อยากให้เข้ามานะคะ
เมื่อวานนี้มี FC ท่านหนึ่ง ได้คุยกัน เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวจะมาขอพักด้วย
ว่า อ๋อ
<laughs> แต่อูไว้ก่อนว่าเป็นใคร
ค่ะ
มี FC คนหนึ่งเข้ามาบ่อยๆอยู่ โอ้
นี่นะคะห้องน้ำโอเค
โอเคเลย เห็นห้องน้ำแล้วก็มีความสุข FC พอเข้ามาเรารู้สึกว่ามันสะอาด
เย็น
มันเย็น แล้วก็ มันครบ เราก็รู้สึกว่ามันมีความสุขนะฮะ นี่ โอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เงียบสงบมาก
ใช่ ไปเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของหลายอย่าง
อู้ พายุมา อ๋อ อีกจุดหนึ่งเมย์ อีกจุดหนึ่ง ห้องครัว
ห้องครัวก็คือทำเสร็จแล้วนะคะเหลือให้ทาสี ซึ่งทั้งสีข้างในเนี่ย สีข้างในที่จะทานะคะก็จะ เปลี่ยนสีเป็นสีอื่น
อะไรก็ไม่บอก
ที่ไม่ใช่สีขาวนะเมย์ว่าจะลองเล่นสีอื่นดู แต่เดี๋ยวคอยดูว่าจะสีอะไร
เดี๋ยว นี่นะฮะ หน้าต่างติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เหมือนภาพศิลป์เลยอะดูในภาพ ดูใน วิดีโอเนี่ย มองออกไปใน FC แล้วก็พอเราทำกำแพง ไม่ใช่กำแพงสิ ทำผนังเสร็จ มันดูเย็นนะ พี่ดีว่ามันเย็นขึ้นไหม
ใช่
เย็นครับ เห็นไหม พี่ดีบอกก็เย็นเลย เพราะว่ามันกันแดดเข้ามา
แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงตัวนี้ก็จะไม่ได้อยู่ที่นี่นะ ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้ก็จะย้ายไปอยู่ตรงบ้านเมย์นะ จะไม่ได้เข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ
เราจะมี ประตูนะ น้องๆ น้องเขาไม่เข้ามาอยู่แล้ว ถ้าหากว่าไม่มีไส้กรอก <laughs> ไม่มีคนให้ไส้กรอกเขาไม่เข้ามา
ใช่
โอเค สำหรับคนที่เป็นห่วงน้องหมานะครับ คือ เรามีพี่ดีดูแลพื้นที่อยู่
ใช่
นะครับ ดูแลทำความสะอาดพื้นที่ แล้วก็
ดูแลน้องหมาให้ด้วยช่วงนี้ที่เราทำบ้านที่อำนาจ
ดูแลน้องหมาด้วยนะครับ
มีอะไรถ้า แขกที่มาพักมีอะไรที่ อยากจะให้ซื้อหรืออะไรก็บอกพี่ดีได้เลย
ใช่ใช่
มีท่านหนึ่งที่จะมาพักเร็วๆนี้ก็ เช่ามอเตอร์ไซค์ด้วย
อืม
ก็คือสะดวกที่จะอยากไปกินอะไรข้างในหมู่บ้าน
จำปาดง
ในจำปาดงก็จะมีร้าน ก๋วยเตี๋ยวชายสี่ร้านตามสั่งร้านอาหารอีสานร้านหมูกระทะ
อืม
ก็จะได้แนะนำกันนะคะ
อืม
แล้วก็สะดวกตรงที่มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
นี่
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเมย์กับพี่เหน่งเก็บงานแค่วันสองวัน ก็เสร็จแล้วค่ะก็พร้อมให้เขาได้พักแล้ว
พร้อมอยู่ ตอนนี้ก็คือติดแอร์แล้วใช่ไหม ไปดูไปดูไปดูติดแอร์หรือยัง
ใช่ติดแอร์ไปดูติดแอร์แล้วกัน ห้องที่ติดแอร์เนาะห้องนอน
เหรอ อันนี้ก็เดินตามนี่
<laughs>
<laughs> ชีต้าแต่ว่าให้ไส้กรอกให้อะไรกิน แล้วนะฮะวันนี้ เขาเดินตามเฉย บ้านสวนผัก
อันนี้เมย์ก็ยังไม่ได้เซตเตียง
เรามาดู
ครบนะคะเพราะว่ากำลังซักผ้าปูอะไรให้อยู่แล้วก็เดี๋ยวย้ายเตียงมาห้องนี้จะเป็นห้องที่ติดแอร์ ซึ่ง เมย์ย้ายแอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ช่างเนี่ยจะมาเติมน้ำยาแอร์
อือฮึ
จริงๆมันก็เย็นอยู่แต่เมย์อยากให้เขาเช็ค ที่บ้านเมย์ด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วย
ไม่เติมน้ำยาแอร์น่ะคือเติมให้เรา แต่อันเนี่ยคือเราเติมเพิ่มเติมขึ้นไปไปเช็คมาเช็คอีกรอบหนึ่ง
ใช่ พอดีช่างแอร์เขาถามว่า จะให้เติมตัวไหนมีก็เลยบอกว่าตัวที่บ้านเราแต่ว่าจะให้มาเช็คที่นี่ด้วยถ้ามัน
ตัวที่บ้าน อ่า
พองลงมาหน่อยก็อยากให้เต็มให้เติมให้เต็มไปเลยเนาะ
อืม แต่ตอนนี้คือมีอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ผ้าม่านอะไรอย่างนี้ก็คือพี่ดีกำลังซักอยู่นะคะ
ใช่
ใช่ก็คือ พร้อมค่อนข้างพร้อมแล้วที่จะให้เช่า
เป็นความชอบอย่างหนึ่งอยากจะบอก FC นะเป็นความชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องสีนะ FC จะให้ดูสีเราทากันมานานแล้วนะเมสีตรงเนี้ยแต่ว่าสียังใหม่อยู่เลยนี่
อืม
เพราะว่าเป็นสีกึ่งเงานะ FC สีกึ่งเงามันจะทำความสะอาด ในตัวได้เอาผ้าบางทีมือเราเปื้อนถ้าเป็นสีน้ำมือเราเปื้อนเนี่ย เรามาจับอย่างเงี้ยมันจะเปื้อนแล้วมันจะเช็ดออกยากแต่ถ้าเป็นสีกึ่งเงาเนี่ยมือเราเปื้อนเรามาแปะอย่างเงี้ยปุ๊บ เราผ้าเช็ดเช็ดเช็ดมันก็จะใหม่แล้วก็สีกึ่งเงาจะมีความทนทาน ต่อความสกปรกเนี่ยได้นานนะครับผม บ้านหลังเนี้ยห้องเนี้ยแล้วก็หลังต่างๆที่ผม
ติดแอร์
ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่อำนาจเจริญเองก็เป็นสีกึ่งเงาในบางจุดนะฮะ ก็จะเก่ายาก มันมีเรื่องตลกนิดนึง เรื่องตลกคือเรื่องทาสีนี่แหละที่อำนาจเจริญ
อ่า
เราซื้อสีกึ่งเงาด้วยเหตุผลนี้ แต่ทีนี้เนี่ยคุณแม่ที่ทาสีให้เราเนี่ย ผมถามว่าพอไหมคุณแม่บอกว่าพอ
ช่างทาสี
ช่างทาสีที่บ้านน่ะ บอกว่าพอ
สมัยนู่นนะคะเมื่อ7 ปีที่แล้วนู่น
บอกว่าพอเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คุณFC เพิ่นเอาน้ำเติมเข้าไปให้มันจางๆแล้วก็ทาให้ผม
มันเลยไม่เงาเลย
มันเลยไม่เงา
มันเลยเป็นด้านเลย
ด้วยความปรารถนาดีที่อยากให้สีของบ้านผมเนี่ย
ไม่ต้องใช้เยอะ
ไม่ต้องใช้เยอะแบบประหยัด แต่เสียเวลาค่าทาเหมือนเดิมผมก็เลย เสียใจมากเลยตอนนั้นน่ะคุณแม่มาผสมน้ำเกินสเปคอัตราส่วนเนี่ย แต่ว่าจะมีห้องน้ำของผมห้องนอนของผมน่ะคือพอดีก็จะเงาตลอด โอเคนะฮะ FC
ค่ะวันนี้กับพรุ่งนี้ก็จะเคลียร์หน้าบ้านให้โล่งเลย
อืม
แล้วก็มีโต๊ะนั่งเล็กๆน้อยๆก็คือจะมีโต๊ะทานข้าวอยู่แล้วแล้วก็ข้างหน้าจะมีอาจจะเป็นโต๊ะกลมเล็กก็ให้นั่งเล่นข้างหน้าบ้านด้วยค่ะ
อือฮึ
วันนี้ก็คือ ต้องรีบกลับมาเคลียร์บ้านเช่านะคะก่อนที่ มีแขกจะมาเช่า
ใช่ใช่ ไป ออกไปก็จะเป็นวิวประมาณนี้นะ FC โอ้ ฟ้าครึ้มมากเลยครับ FC